โอเคนะครับผมนะ สวัสดีนะครับนะ วันนี้ก็มาบอกวิธีแก้ปัญหาที่เวลาเราเลือกทรงผมมาแล้วผมมันไม่ตรง หรือว่ามันทะลุหนังหัวลงไป หรือว่าลอยขึ้นไปจากหนังหัวอะไรเงี้ย วิธีแก้นั้นทำยังไงก็มาดูคลิปนี้ผมนะ ผมจะทำให้ดูกับอ่าส่วนบนหัวนะครับนะ ทีแรกก็เลือกทรงผมมาหนึ่งทรงนะ ทรงที่ว่ามันมันบั๊กอะ สมมุติผมจะเอาทรงทรงนี้เอาทรงนี้ ถ้าคุณทีนี้ให้คุณกดตัว B นะ แต่ถ้ากดแต่ถ้ากดตัว B แล้วไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาให้คุณกดตรงนี้ติ๊กตรงขวาล่างตรงเนี้ย มันเป็นตัวตั้งค่าไอ้เปิดเมนูปรับอ่ะ มันก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา ทีนี้ให้พิมพ์ตรงนี้ไปว่า hair นะ ก็คือทรงผมอ่ะ เนี่ย ถ้าถ้าใครพิมพ์ไม่เป็นก็คือนี่เลยทรงผมนะ ก็คือผมเนี่ย H A นี่แหละ และทีนี้ก็ให้เลือกเป็น N hair นะครับผม อันแรกเลยนะ อันนี้คือปรับความยืดนะ อันนี้คือยืดยืดด้านข้าง อันนี้คือข้างบน แต่ถ้าขยับซ้ายขวาก็คืออันเนี้ย บางทรงคือเราเลือกมาแล้วมันก็อาจจะทะลุหนังหัวลงมาเงี้ย ผมผมเชื่อว่าถ้าผมเชื่อว่าต้องมีคนเคยเจอนะ เลือกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ก็เข้ามาปรับตรงนี้ได้นะ ถ้าคุณปรับพลาดแล้วแล้วอยากให้กลับเป็นเหมือนเดิมก็กดตรงตัวเลขที่อยู่ท้ายแถวท้ายแถวอะเออ อันนี้เป็นเลขศูนย์ ก็คือมันจะมากลับมาตำแหน่งเดิม อันนี้ก็คือสามารถปรับปรับได้ ส่วนข้อเสียของมันก็คือมันจะทำให้ทรงผมอื่นเพี้ยนได้นะ อาจจะนะ มีโอกาส แต่ว่าผมยังไม่เจอนะ แต่คนที่เขาบอกผมมาเขาบอกว่ามันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะนะ ก็คือ คุณปรับตรงนี้แล้วอะ แล้วพอคุณไปจัดทรงผมอื่นคือมันจะเพี้ยนเห็นไหมมันเพี้ยนไปละ คือมันเป็นการตั้งค่าทรงผมอะ มันจะทำให้ทรงอื่นเพี้ยนไปด้วย แต่ว่าผมก็ยังไม่เห็น <laughs> เขาบอกว่าถ้าเอาไปเล่นในสตูในสตูดิโอคือมันจะเพี้ยน มันจะทำให้ทรงอื่นเพี้ยนไปด้วย แต่ผมยังไม่เห็นนะ แต่ว่ามีคนบอกว่ามันเป็นนะครับผม เอาเอาเป็นว่ามันเป็น มันเพี้ยน แล้วก็ถ้าทรงไหนกดแล้วมันไม่โชว์นี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่มีคนบอกว่ามันขาด mod นะ ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าขาด mod ยังไงนะ ก็คือขาด mod นั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าทรงไหนที่มันไม่โชว์นะ กดเลือกมาแล้วไม่โชว์ อ่า ทรงนี้เห็นไหมมันทะลุหนังหัวลงไป แล้วก็ปรับขึ้นมา เงี้ย ถ้าเจอเคสนะผมเชื่อผมเชื่อว่าต้องมีคนเคยเจอเคสแบบแบบนี้นะก็ปรับขึ้นมา ปรับยืดก็ได้ ยืดขึ้น อ่า โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ผมนะ ผมรู้สั้นๆนะผมนะ แก้ไขปัญหาบั๊กนะ ทรงผม เรื่องทรงผมนะ